เจอทั้งความใหญ่ความเร็วนะครับ ไล่ตรงกลางมาครับธีรดลเอ้าให้ตรงนี้ไม่ดีครับโสตวัฒน์ยังถือก็เอ้ามงนี่เบาครับศุภชัยสวยขึ้นมาเล็งไม่มีใครเข้าขอใส่ไกลโอ้โห 1-0ไปเลยครับโอ้โหนี่ยิงดีจริงครับขึ้นนำไปแล้วครับ
โอ้ โห โอ้โหนี่ยิงแบบสุดๆเลยครับลูกนี้ของศุภชัยใจเด็ดนาทีที่ 11 ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำ1-0โอ้ความผิดพลาดตรงกลางของแบงคอกครับแล้วบอลของ สวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวดูครับนี่พลาดเองครับนี่มงแล้วกลายไปว่าไปเข้าทางศุภชัยวิ่งทำทางให้นะครับเปิดช่องแล้วดูยิงครับโอ้โห คือตรงนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครเข้าอยู่แล้วเพราะว่าดูบุย่าเองก็ พา2เกมรับของทางแบงคอกไปด้วยครับแล้วว่างโล่งจัดๆโอ้โหแต่โล่งแบบนี้เนี่ยความยอดเยี่ยมคือ ยิงได้แบบ สุดๆครับ
โอ้โห
วางเท้าโอ้โหใครไปรับครับแบบนี้ ประตูที่15ของเขาครับในฤดูกาลนี้ก็ขยับตัวเลขในการนำดาวซัลโวต่อไปอีกหนึ่งลูกครับศุภชัย